ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับผมรายการ ไม่รู้รายการตายใหญ่เลยเลยนั่นเลยวันนี้กับคลิปสุดพิเศษคลิปพิเศษคลิปแรกนะ เปิดกล้องวันนี้มั่งก็ทักตีก็ไม่จะเปิดเลยวันนี้ครับผมจะมารีวิวเสื้อเมล็ดพันธุ์บันเทิงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก บูซ่านและนั่งรวมพลังรูปอรอเก้าซึ่งก็จัดเป็นดีเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ นะ กับวันนี้กับผมมาด้านั่งบอดไปจอดที่โตก็เอ็ดก็บอกว่าจะบาดเรื่องมาให้บอกว่าวันนี้ก็จะไปแล่อ่านแกล้งนั่งตะเอิ้นไม่ใช่อ่านแกล้งนั่งตะลุงก็ไปแล่งาน อ่านมากับนั่งตะลุงแต่ประแกแต่จากการที่เก้าที่ปัตตะลุงก็เลยป้านตามมากันก็เลยบอกว่าเวกเอาเสื้อให้วันนี้ครับกับผมกุนเชียงครับ จะจะต้าโรดเรื่องมันปลื้อกับในกระดาษเวลาเดี๋ยวผมเล่นนั่งกับอ่าถ้าพี่น้องพร้อมแล้วครับไปชมคลิปกันเลยเย้ ซึ่งผมไม่ได้ไปนะแล้วทีนี้นะผมได้ซื้อเสื้อไว้ตัวหนึง จึงเป็นเสื้อของปีนี้แล้วเสื้อของปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ซื้อไว้แล้วนะ อ่า แล้วปีหน้าอาจจะมีการเดี๋ยวผมอาจจะไปใต้วีล็อกใครจะไปดูนี่ครับ เบื่อเบื่อผมอาจจะไปใต้วีล็อกก็ได้อ่า นั่นเลยครับ อ่าระหว่างที่เราเรื่องนั่งบทเป็นนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่านที่ว่าช่วย subscribe มาจนถึงสี่ร้อย subscribe ในตอนนี้นะครับ แล้วผมปีเทืองก็ นั่นเลยก็เป็นดีปีปื้มปีปีที่อันดีเป็นอย่างมาก สำหรับในการ กด sub ในครั้งนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าถึงห้าร้อย subscribe เมื่อไรกับผมจะทำการจะลงชุดยิงแยก perfect อลังการลานเจ็ดจักรวาลมามาหนาการแพทย์แน่นอนครับอ่า ครับเพราะอาจจะมี ไม่รู้นะน่าจะทำได้สักอย่างแล้วเผื่อเป็นการตอบแทนเผื่อที่ว่ากบห้าร้อย subscribe กับอ่าถ้าเกิดรักก็พี่น้องชอบเนี่ยกับกลองก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปไม่ไม่ก็กระผมเลยแจ้งปัญหา อ่า จะเป็นอย่างไรกับพี่น้องต้องไปแลกกันเลยครับ เย้
Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola espuma, miu.
ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อนี่จะเข้ามาในตรงข้าม เดี๋ยวไปได้นะ
ครับผม
ได้ลูกไหมนะ
ครับ
ใส่ได้ใส่ได้
ไซส์เกินสอง เอ็กซ์ แอล ครับ
เนี่ยผมเอ็กซ์ แอล ใส่ถึงใต้รูปเลยนะใส่ใต้รูปลงเลยนะ
ครับผมครับ มันกับ กับผม ครับเดินทางดีๆครับผม มาแล้วกับผมปีดอก เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่ามันจะอยู่ปันเรือนะ เรื่องมันปันบันเทิง
A few moments later.
เมื่อได้มาแล้วกับเสื้อบริษัทบันเทิง ชม เอ่อเดี๋ยว ชมรมบัลเล็ต อ่าชมรมบัลเล็ตจุดจุดจุดเนี่ยครับเรายังไม่ไปเสื้อนะไอ้ไอ้นี่ผมยังไม่แก้ดีนะ เสื้อบริษัทบันเทิงปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่ประธานเพียวก็ได้ทำเนี่ยครับนะเราจะมาแก้กันเลยผมจะไม่ได้วางมันหมูกงนั่งแฮมเลยเลยกงจากแฮมมาผมจะไม่ได้แล้ว
ครับผมไม่ตามกับครับ
อะไรนะไอไอไอแต่ไอเทมนี่ยังไม่แก้ทีนะก็ได้ด้วยว่าผมเพิ่งถือนี่จริงๆแต่ว่ายังไม่มีรอยแก้เลยดีแต่นะหนึ่งสองสาม อุ้ย เสื้อหนุ่มอยู่นะ เฮ้ย เลยนะ ชมเฮ้ยบ้านหนุ่มอยู่นะ ชมรมเมล็ด เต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  เดี๋ยวแกบัดมือเดียวมันช่วยงาม แบบพี่น้องครับอ่ะเนี่ยเจอแล้วชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงอ่ะบันเทิงอยู่ล่างมินิมอลมินิมอลเออสไตล์โอ้เนี่ยก็คือพระนะแวะโบยพี่น้องเลยคอยพระนะแต่พระล่างโอ้ เมล็ดพันธุ์บันเทิง เด็กเมล็ดพันธุ์บันเทิงกับปีนี้เสือพวกก็ได้มาแล้วแล้วแล้วก็รับเสื้อในปีนี้หนุ่มอยู่นะหนุ่มจริงๆอ่ะให้เลย ให้เลยเสื้อหนุ่มอยู่นะ หนุ่มอยู่นะเดี๋ยวผมจะหลอกใส่เลย คุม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 สองร้อยแปดสิบบาทที่ว่าคุมเสื้อบริษัทบันเทิงนะครับอ่าสำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าตัวที่ว่าเหนือป้าดีนะแต่ผมไม่ได้แบบว่าโบแหลป้าเป็น อะไรขนาดนั้น อ่า เลย อ่าเลย ช่วยมา อย่าอย่าให้พี่น้องได้เลยไกลๆแต่แต่ อ่ะสู้เลย อืม อืม เมล็ดพันธุ์ ไอ้ยารูปไอ้ต้องไอ้นู่นุยโนราไอ้เทง อ๋อบ่มตรงไอ้นี่ขึ้นเลยนะ อ่ะ ทิ้งไอ้ทอง นู่นุย โดเสือโดราบันเทิงแล้วก็พระอันนี้อันนี้พระหน้านะอันนี้พระล่าง อ่ะแต่นี่ช่วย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 ถือว่ามินิมอล แต่ว่าเดี๋ยวเอาของปีแล้วมาก่อนแป๊บ ของปีแล้วแป๊บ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  อยู่นี่ไหม
A few moments later.
ให้เลยเสื้อปีเดีย ปีเดียอ่ะเลย ปีที่เจ็ดไอ้นี่ปีที่แปดแล้วก็ได้ แต่ละปีที่เจ็ดคือลายใจเร่สวยงามชัดเจนอ่าเป็นการกินกันเนตื้อตื้อบีตัดเบยกับรูปฤาษีฮะ สุดยอดสุดยอด ปีนี้ก็อ่ะ มาพาหนุ่มหนุ่มแบบเชี่ยๆหนุ่มว่าเครื่องตัวกบเรา เนี่ยโอ้เมล็ดพันธุ์บันเทิงปีที่เจ็ด เรียม เรียมกับอ่า แบบปุ่มปุ่มจะหลบใส่เลยนะปุ่มจะหลบใต้รูปอ่ะ นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นไม่รู้มันประโยชน์ให้แกเคยนะคลิปนี้ผมกดลงก็ฝากกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็รู้ระฆังนั้นกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการและไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยจากก่อนนะ เล่นก็เล่นจบเล่นจังนี่ว่าปุ้มเนี่ยติดกับว่าจากก่อนนะเวอร์ชันนี้อ่าภาษาไทย เออไม่ใช่ภาษาไทยดิ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าภาษาไทยล้วนๆไม่มีภาษากลางผสม แล้วก็เจอกันบาย
ฝากน้องคนสวยด้วยเสียงเพลงใจ ลอยลมล่องมาทักทายสาวใต้ที่รักล้นช่วง บทเพลงเพลงนี้ที่ขับร้องทีใต้ต้องอย่ารวง ตั้งใจมอบให้พุ่มพวงคนที่ห่วงที่รักรักจริง ฝากเพลงเพลงเศร้าติ้วก้าวแก้มพังสำเนียง